สวัสดีครับแฟนคลับ เอฟ ซี ทางช่องของเราทุกคนนะครับมื้อนี้ช่องของเราก็จะได้ไปตามตัวเลข ให้ เอฟ ซี ทุกท่านได้รวยไปพร้อมๆกันนะครับเพื่อเป็นแนวทางในการซื้อหวยรัฐบาลนะครับ มื้อนี้เราก็จะได้ไปตามเลขของ เจแปงนะเจแปงสวยบานสามชัยนะครับ งวดที่แล้วนะครับเพิ่นก็ได้เลขมานะครับตัวเจ็ดศูนย์ เจ็ดศูนย์ตัวเดียวเลยนะครับ ที่เพิ่นได้มานะครับ งวดประจำวันที่สิบหกกรกฎาคมสองห้าหกสี่นะครับ ที่ผ่านมาก็ถือว่าเขาเต็มๆนะครับเรียนเลขล่างนะครับ ที่ไปที่มา เลขเจ็ดศูนย์เพิ่นมาได้จังใดนะครับงวดนี้เพิ่นได้ตัวใดยั่งนะครับเพราะว่าเพิ่นเป็น คนมีเส้นนะครับ จะได้ฝากแฟนครับติดตาม คอยชมนะครับ ว่าเพิ่นได้เลขเด็ดตัวใดงวดนี้ปั้นเข่าเป็นไดก่อน
<laughs> ยายติ๋มยายติ๋ม
ฮะ
ยายติ๋มร่องนี่
เออเออเอา
เพิ่นเอาอันมัมอัน ไข่ป่าออกไปสู้กินอยู่เฮ็ดยายต้อย
หม่ำไข่ปลาบ้านเฮานี่บ่
เออเพิ่นเฮ็ดเอาล่ะ
บ่
แล้วบัดที่นี่อันจ้ำไปจ้ำไปบัดนี้จ้ำต้วยขึ้นมาจังไรจัง ผู้หนึ่งผู้ลังคนก็ว่าสองศูนย์ผู้ลังคนก็ว่าเจ็ดศูนย์
เจ็ดศูนย์
เออ
มาที่เลขเลขออกตัวไหนที่นี่
เอาก็สิบ่ว่าเจ็ดศูนย์
เลขล่างเจ็ดศูนย์เจ้าของในจักบาท
เจ้าของได้ห้าสิบบาท
ลอตเตอรี่ใบหนึ่ง
ลอตเตอรี่ใบหนึ่ง
โอ้ยผมก็ยินแต่อันพ่อใหญ่ร้องแล้วบอกสู่ฟัง
เออ
ก็เลยคุยกันไปน้ำทางมือนั่น ก็ไปฮอดบันดุงก็เลยไปพ่อเลขเจ็ดศูนย์บางรายก็หวดเอาซะตัว
อ๋อ
เออก็เลยได้ก็เลยอยากถามว่ามันแม่นอีหลีบ่มันเป็นจังไดก็ได้เจ็ดศูนย์ตัวนี้ <laughs> งวดนี้ได้ไปงวดนี้ได้ไป
กับเลขอัน อีป้างอันน้องอีกบ
เออ
ได้มาต่อหลายงวดแล้วเด้
อะไรงวดนี้เด้งวดนี้เป็นไง
งวดนี้พุ่นละรอๆมือเลขออก
อ๋อจังตามต่อจังตามต่อ
ที่เลขหวย แมน
เอาเอาพี่น้องเอฟซีฟังเด้อฟังไว้ฟังไว้
ยาย ยายลำไพนั่นได้ร้อยหนึ่งเฮ้ย
นาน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 
ร้อยหนึ่งเนาะ แล้วว่าถ้าเลขอีป้างอย่างเดียวว่าซั่นว่า
ฟัง ยังยังใกล้มือมันบ่
เออใกล้ๆมือพุ่นละ
เดี๋ยวเดี๋ยวใกล้มือ เอฟ ซี เดี๋ยวผมตามให้เด้อพี่น้องเด้อ
จ้าจ้าจ้า
อ่าโอเคโอเคขอบคุณครับขอบคุณครับ ครับไปแล้วนั่นแหละผู้เพิ่นเห็นปั้นเขาเป็นเลขเจ็ดศูนย์นะครับงวดที่แล้ว เดี๋ยวงวดหน้านะครับ เดี๋ยวตามต่อนะครับ